คุยเรื่องอะไรดีคะอืมคุยเรื่องหนังก็ได้ ก็ถ่ายหนังจบแล้วนะคะ fifty first dates นะคะ กันยานี้ดูได้นะคะ ก็สนุกแน่นอน เพราะว่าตอนถ่ายก็สนุกมากๆ แล้วก็มันมากๆนะคะ เออ เพราะว่าไม่เคยถ่ายหนังมาก่อนในชีวิตนี้ เป็นหนังแรกแล้วก็เป็นการแสดง ที่ถ่ายครั้งแรกเลย so มันแบบ เออ very เออ very แบบ <laughs> ไม่รู้จะพูด intense ใช่ไหมแต่ว่า เออ มันแบบสนุกแล้วก็มีอะไรให้น่าติดตามเยอะมากๆเลยค่ะ ใช่ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เพราะว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจกันมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เวลาถ่ายของเรามันค่อนข้างจำกัดเนาะ มันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรจำนวนคิวที่ถ่ายอาจจะไม่ได้แบบเยอะมาก เพราะว่าได้ยินพี่ทีมงานพูดว่าเออเรื่องเราคือถือว่าแบบถ่ายคิวน้อยมากๆอะไรเงี้ย แต่ก็แน่นมากๆเหมือนกันค่ะ อืม คือถ่ายแบบติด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 กันหมดเลยอะไรเงี้ย so ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออสนุกแล้วก็ เออรู้สึกใจหายเพราะแบบเฮ้ยจบแล้วหรออะไรเงี้ย เอออยากแบบยังไม่อยากให้จบเลยอะไรเงี้ยค่ะ แบบกำลังอินแล้วก็ เออสนุกอ่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็รอติดตามชมกันนะคะ